สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แฟนเก่าส่งของขวัญแต่งงานมาให้ เปิดมาเจอเงินอื้อ แต่พอรู้ความหมายถึงกับเอ๊ะ โลกออนไลน์ของประเทศจีนมีการแชร์คลิปวิดีโอ เมื่อเจ้าสาวรายหนึ่งได้รับห่อปริศนาสีแดงใบใหญ่จากแฟนเก่าที่ส่งมาให้ในงานแต่งงานของเธอเอง ซึ่งเมื่อลองเปิดดูก็พบว่าเป็นเงิน สองร้อยสามสิบสาม หยวน หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท ไม่เพียงแต่เจ้าสาวแต่เจ้าบ่าวก็ยังตกตะลึงและประหลาดใจกับสิ่งที่อยู่ข้างใน เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากเสร็จสิ้นพิธีแต่งงาน โดยเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้นั่งเปิดดูซองและของขวัญที่ส่งมาจากทุกคน ก่อนจะพบห่อปริศนาสีแดงที่ทั้งหนาและใหญ่ ทำให้คู่บ่าวสาวต่างสงสัยกับของขวัญชิ้นนี้ โดยห่อปริศนาดังกล่าวถูกส่งมาจากอดีตแฟนเก่าของเจ้าสาว ที่กระดาษห่อมีการเขียนข้อความระบุว่าขอให้รักกันยืนยาวเป็นร้อยปี ทั้งคู่ค่อยๆช่วยกันแกะออกดูอย่างระมัดระวัง พร้อมทั้งใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกคลิปเอาไว้ด้วย แต่ปรากฏว่าเมื่อแกะออกมาก็พบว่ามีธนบัตรจำนวนหลายใบ พร้อมทั้งสารดูดความชื้น เมื่อนับรวมดูแล้วได้เป็นเงิน สองร้อยสามสิบสาม หยวน หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท แม้จะไม่ใช่จำนวนเงินที่มากมายอะไร แต่เจ้าสาวก็ตื่นเต้นและมีความสุขที่อดีตคนรักส่งของขวัญมาแสดงความยินดีด้วย หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย หลายคนคาดเดาว่าอดีตแฟนหนุ่มของเจ้าสาว อาจจะซ่อนเงินจากภรรยาทีละเล็กทีละน้อย และก็นำเงินเก็บทั้งหมดนี้ส่งมาให้ในงานแต่งของแฟนเก่า อย่างไรก็ตามชาวเน็ตบางส่วนก็คิดว่าอดีตคนรักของเจ้าสาว น่าจะจงใจแก้แค้นมากกว่า เพราะเลขสองสามสามมีความหมายแฝงที่ไม่ดี เปรียบได้กับความรักที่พลัดพราก บางทีแฟนเก่าอาจจงใจวางแผนมาแล้ว และเขาไม่น่าจะต้องการอวยพรให้กับงานแต่งงานของแฟนเก่า ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ดอท คอม ขอบคุณครับ